เรียกได้ว่าทำเอาหลายคนตกอกตกใจนะคะ เมื่อทางด้านของคุณมิคบรมวุฒิและก็ภรรยาดีกรีนักแสดงชื่อดังอย่างคุณเบนซ์พรชิตา นั้นได้ออกมาอัดคลิปลงช่อง YouTube นะคะ กับชื่อคลิปว่าชี้แจงข่าวมิกเบนซ์บ้านแตก โดยงานนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าทั้งคู่เนี่ยเปิดคลิปมา ทั้งคู่นั้นก็มีสีหน้าที่เคร่งเครียดมาก โดยทางด้านของมิคบรมวุฒินะคะ ก็พูดขึ้นมาว่ามีข่าวออกไปเมื่อไม่นานมานี้ว่าเรากำลังจะหย่ากัน เพราะว่าเราบ้านแตก พร้อมกับแคปข่าวดังกล่าวขึ้นมานะคะ ให้ท่านผู้ชมได้ดู พร้อมกับบอกว่าแม่หนูเป็นคนที่ส่งมาคนแรกเลย ซึ่งมิคบรมวุฒินะคะ ก็บอกว่ามันก็งงถึงขั้นที่แม่เบนซ์เนี่ยส่งมา แล้วมาถามคนในบ้านเราหมดเลย ทั้งแม่บ้านแล้วก็ทั้งส่งส่วนตัวด้วยว่าจะหย่ากันหรอ ซึ่งงานนี้ค่ะสาวเบนซ์ก็ได้ถามว่า ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราน่าจะเป็นคู่ท้ายๆนิดนึง มิกก็ได้กล่าวต่อว่ายอมรับนะว่าเอาตามตรงไม่เคยพูดออกอากาศที่ไหนมาก่อนเป็นความรู้สึกในใจ ถ้าให้พูดว่าเคยรู้สึกพอไหมกับเบนซ์ เคยมีอยู่ช่วงหนึ่งเคยรู้สึกว่าพอแล้วไม่ไหวแล้ว แต่มิกเนี่ยขอเคลียร์ประเด็นบ้านแตกก่อนถึงจะพูดเรื่องไม่ไหวกับภรรยา พร้อมทั้งพาไปดูสภาพบ้านจริงๆนะคะ หลังวุ่นวาย YouTube ช่องตัวเองหายไปเกือบเป็นปี หลังจากนี้ไปเนี่ยจะกลับมาทำช่อง YouTube อย่างเป็นทางการทางช่องมิกเบนซ์เหมือนเดิม ซึ่งงานนี้ค่ะในประเด็นที่เคลียร์เรื่องบ้านแตกเนี่ยหนุ่มมิกก็ได้พาไปดูบ้านนะคะ จุดแรกที่มันต้องทุบ เพราะว่าซินแสบอกมาต้องทุบจากในห้องนอนออกมาต้องทุบจนเป็นรู เจ้าของบ้านเนี่ยเป็นคนทุบเปิดฤกษ์นั่นคือบ้านเราที่เราบอกว่าบ้านแตก คือเดี๋ยวมันจะต้องแตกละเอียดเป็นสิ่งเสี่ยง เพราะว่าเราจะทำบ้านใหม่นั่นเอง ขณะที่ทางด้านภรรยานะคะ คุณเบนซ์พรชิตาก็ถามว่า และที่บอกว่าพอแล้วกับเมียเนี่ยมันคือยังไง ด้านคุณมิกนะคะ ก็ได้หัวเราะแล้วก็ตอบกลับว่าตอนนั้นไง ซึ่งเบนซ์ก็บอกว่าเอาดีๆนะ ตอนนี้ซีเรียส โดยมิกนะคะก็ได้กล่าวว่า ก็ที่ทุกคนน่าจะรู้ว่ามันเคยมีช่วงหนึ่งที่เบนซ์เนี่ยให้เวลาแต่กับลูกกับพ่อแม่เขาอย่างเดียวเลย เขาลืมเราไปเลยไง เราไม่ได้อยู่ในสายตาเขาเลย เราเริ่มรู้สึกน้อยใจมากถึงขั้นแบบเคยคิดจะพูดกับเบนซ์อย่างหนึ่งเลย พูดตรงนี้เลยเป็นที่เดียวที่จะพูด เกือบจะพูดกับเบนซ์แล้วว่า ถ้าอย่างนั้นหนูกลับไปดูแลพ่อแม่หนูก่อนไหม แล้วเดี๋ยวลูกหรืออะไรยังไงถ้าไม่ไหวเนี่ยเอาไปคนนึง แล้วที่เหลืออยู่กับมิกก็ได้นะ แต่ไม่หย่านะให้เวลาเขา เพราะเขาไม่เคยเห็นหัวเราไง คือเคยคิดอย่างนั้นว่าจะพูด แต่สุดท้ายก็พูดไม่ออก สุดท้ายเราก็มานั่งจับเข่าคุยกันบอกว่า เลยเป็นอย่างหนึ่งที่ดีมากของคนที่เป็นคู่กัน การไม่คุยกันต่างคนต่างคิดว่าเขาคงเข้าใจเรา อย่าไปคิด เพราะผู้หญิงไม่มีวันเข้าใจเรา มิกกล้าพูด เพราะเบนซ์ยังรู้จักนิสัยมิกมากกว่าตัวเอง เรายังไม่รู้จัก แล้วเขาเนี่ยยังไม่ทำอะไรเลย ตลกตรงนี้ เราอย่ามีอีโก้เราบอกไปเลยว่าเรารู้สึกยังไงน้อยใจเพราะอะไรเราถึงเริ่มเงียบมันผ่านมาได้เพราะว่าเราเนี่ยคุยกันซึ่งด้านเบนซ์พรชิตานะคะก็ได้กล่าวว่าก็คุยกันแหละเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเป็นเราคิดอยู่ว่าการอยู่กับลูกกับพ่อแม่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีแต่มันก็อาจจะต้องดูแลคนใกล้ตัวด้วยเราก็พยายามจะเปลี่ยนอาจจะเปลี่ยน 100% ยากอย่างน้อยก็เห็นการเปลี่ยนแปลงอีกทั้งมิกนะคะก็ยังบอกด้วยว่าแอบชอบแอบดีใจที่เขาเลือกแม่เขาก่อนเราถ้าเขาเลือกเราเลยไม่เอาแม่เขาเลยอุ๊ยก็เริ่มรู้สึกแต่ยังไงเขาก็เลือกพ่อแม่เขาย้อนไปเมื่อ20 ปีก็นี่แหละเรารักที่เขากตัญญูแต่หนูมีครอบครัวแล้วก็ต้องแบ่งเวลาก่อนที่จะจบคลิปวิดีโอใน YouTube นะคะด้วยความเฮฮาของสองสามีภรรยาค่ะก่อนที่แฟนๆนะคะจะเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะว่าโดนแกงที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอด้วยความตกใจนั่นเองค่ะ